คลิปนี้มารีวิวเรื่องการออกบูธร่วมแสดงสินค้าร่วมกับเกษตรอำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ตัวแรกที่แนะนำวันนี้ก็จะเป็นจีโมคาร์บแล้วก็เบิร์นลี่ยาฆ่าหนอน ครับแล้วก็ปุ๋ยอินทรีย์เขาแก้ว อินทรีย์เคมีเขาแก้วนี้เป็นตัวที่เราขายดีของทางร้านมาโดยตลอดนะครับ ตัวใหม่อีกตัวหนึ่งก็คือตัวสหายเกษตร N-Tech 12 12 17 เร่งขยายภูนะครับ
สวัสดีครับ ผมถาวรโสภกุนะครับ หรือถาวรการเกษตรอำเภอน้ำยืนนะครับจังหวัดอุบลราชธานี ตัวปุ๋ยอินทรีย์ที่ผมจะแนะนำในวันนี้มีอยู่ 3 ตัวนะครับ ก็คือตัวแรกแนะนำตัวแรก ก็จะเป็น 933 เนาะ933 เป็นเขาแก้ว ตัวนี้เหมาะสำหรับทุเรียนต้นเล็ก และก็บำรุงยอด ตัวต่อมา เป็นสูตรตอง 5 5 5 5 ครับ ครับอินทรีย์เคมีเหมือนกันตาเขาแก้ว อันนี้เน้นบำรุงดอกผลแล้วก็สร้างกิ่งก้านแขนงให้สมบูรณ์นะครับ ตัวต่อมาตัวนี้ก็เป็นสูตรที่เร่งยอดขึ้นมานิดหนึ่งก็คือ 12 36 นะครับ เดี๋ยวไฮไลท์ก็จะเป็นตัวนี้นะครับ เป็น ของสหายเกษตรนะครับบำรุงทุเรียนผลอ่อนนะครับ 12 12 17
ผลอ่อนขนาดไหนบำรุงได้
ตั้งแต่ไข่ไก่ขึ้นไปครับระยะไข่ไก่ขึ้นไป แล้วก็เวลาเราใส่ไปก็ประมาณสักต้นละ2กำมือถึง3กำมือ ข้อดีของเขาคือจะไม่ทำให้ยอดออกเร็ว ครับบำรุงผลอ่อนแล้วก็สร้างทรงปั้นทรงนะครับ ตัวนี้ อยากลองดูก็สัมผัสได้ อ่ะ
ราคาครับ
พันกว่า ครับขนาด25 กิโล ทีนี้ยาที่ร้านเนี่ยจะมีหลายตัวอยู่เนาะก็ ถ้าเราอธิบายเป็นตัวๆไปสมมติว่าตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็คือถ้าเป็นทุเรียนที่ดูแลที่ระยะดอกนะครับ ดอกผลแล้วก็ควบคุมใบอ่อน ก็จะเป็น0 25 30 คุมใบอ่อนได้ดี ถ้าเป็นตัวยาที่เพี้ยเก่งๆอีกตัวหนึ่งจะแนะนำนะครับ ก็คือตัว GL Land ตัวนี้เป็นศูนย์สูตรพิเศษนะครับ สูตรพิเศษผสมเพิ่มพิเศษ ตัวนี้เก่งเพี้ยจักจั่นนะครับ ฉีดผ่าดอกได้ ตัวนี้เก่งมาก ทีนี้
จักรจันทร์เนาะ
ครับเพี้ยไฟเพี้ยต่างๆได้หมดเลยครับ ตัวไฮไลท์อีกตัวหนึ่งที่อยากแนะนำกับกลุ่มมือปลูกใหม่ก็คือ ตัวยาที่ป้องกันฉีดป้องกัน โคนต้นเน่ารากเน่า ของพืช ถ้าเป็นทุเรียนก็คือรากเน่าระบบท่อน้ำท่ออาหารเน่า ต้องฉีดตัวนี้ราดโคนไปครับจะดี เป็นจีโมคาบเนาะ วันนี้ก็แนะนำคร่าวๆครับ ถ้าสนใจก็ไปหาที่ร้านนะครับ หรือติดต่อผมได้ที่ถาวรการเกษตร1นะครับ ใส่แฮชแท็ก นะครับถาวรการเกษตร1ก็ search ใน Google ได้หมดเลยครับ ครับผม
ในระหว่างรอเราก็เดินไปสำรวจโรคแมลงในสวนทุเรียนนะครับ เราก็จะเจอไร ในระหว่างการรอประชุมของ ลูกค้าแล้วก็คนที่มาเที่ยวดูบูธนะครับ เราก็ไปสำรวจดูต้นทุเรียนข้างๆ ก็จะเจอไรนะครับ เพราะฉะนั้นก็จะแนะนำยาไรเลยนะครับ ก็ถ้าเป็นฉีดป้องกันก็เป็นอะมิทาสสไปรอน แล้วก็ไลเส้น ถ้าคุมแบบเข้มๆหน่อยก็จะเป็น ทูเนอร์ แล้วก็ใส่ยาคุมไข่และฆ่าตัวแก่นะครับ หากลูกค้าสนใจก็สามารถทักและติดต่อผมมาได้ตลอดนะครับผม สวัสดีครับ